ผู้ชมทีนี้พามาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสระแก้วกันหน่อยเรื่องของเงินกู้นอกระบบจริงๆแล้วรัฐบาลเองก็พยายามจะแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอดนะคะแต่ว่าอันนี้เรียกว่าเป็นเหตุการณ์กระตุกหนวดเสือได้ไหมเพราะว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยเขาก็โปรโมทกันเต็มที่เลยมันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะแต่ในต่างจังหวัดจะรู้ดีเขาจะมีใบชัวร์มีโบชัวร์ใบปลิวแจกไปทั่วเลยและปรากฏว่าครั้งนี้ค่ะแก๊งเงินกู้เขาไปแจกใบปลิวเอาไปเหน็บไว้หน้ารถใครรู้ไหมคะหน้ารถผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว
ครับ อืม โอ้โฮ
เหน็บใบปลิวเงินกู้หน้ารถผู้ว่า
เขารู้หรือเปล่าว่ารถผู้ว่าเนี่ย
เนี่ยนะสิน่าจะไม่รู้หรอกว่างั้นคงไม่เหน็บนำมาซึ่งการไปรวบแก๊งเงินกู้แก๊งนี้ที่ดอกเบี้ยโหดมากๆเดี๋ยวพามาดูเรื่องนี้กันหน่อยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานกันเต็มที่นะคุณปิงคุณผู้ชมถึงขั้นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอ่ะปลอมตัวเป็นพ่อค้าเพื่อกู้เงินจริงด้วยจะได้รู้เลยว่าดอกเบี้ยมันโหดขนาดไหนจน
อืม อารมณ์เหมือน เหมือนลักษณะล่อซื้ออะ
ใช่จนตามจับกุมหัวหน้าแก๊งกระบวนการนี้ได้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกรถของผู้ว่าราชการสระแก้วผู้ว่าปริญญาโพธิสัตว์อยู่ดีๆก็มีใบปลิวเงินกู้มาเนี่ยมาติดอยู่หน้ารถพอดีเลยท่านก็เลยสั่งการให้ชุดปฏิบัติการฝ่ายปกครองจังหวัดสระแก้วเข้าไปตรวจสอบกลุ่มบุคคลที่ออกแจกจ่ายใบนามบัตรเห็นบอกว่าต้องใช้สีเด่นๆด้วยนะสีม่วงอย่างนี้สีส้มอย่างนี้นี่สีเขียวแบบนี้ให้มันสะดุดตาหน่อย
นี่ โอ้โฮ แล้วนี่ขึ้นเลยเงินด่วน
อนุมัติง่ายให้วงเงินสูงสำหรับคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองต้องการเงินทุนหมุนเวียนเรายินดีร่วมลงทุนกับท่านไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันแล้วแนบเบอร์ติดต่อกลับคือโจ่งแจ้งมากเลยอะนะคะ
อืม
ทีนี้ให้เบอร์มาขนาดนี้เนาะก็สืบสาวกันไปอย่างที่บอกค่ะสายลับตั้งร้านค้าขึ้นมา
อืม ครับ
ขายสินค้าขึ้นมาตามเงื่อนไขที่ทางด้านของเงินกู้เขาต้องการอะ ทีนี้ก็ได้มีการส่งเอกสารจะกู้เงินเลยนะคือเขาสร้างขึ้นมาว่าเขาจะกู้เงินเลยนะฝั่งสายลับของชุดปฏิบัติการนะคะทีนี้ก็ส่งข้อมูลไปให้ทางด้านของต้นตอบริษัทกู้เงินบริษัทนี้แล้วก็มีการตรวจสอบทางแชทเนี่ยนะคะตกลงกู้เงินกันมูลค่า ห้าพัน บาทส่งเงินกู้แบบรายวันพร้อมกับเงินต้นวันละสามร้อยบาทนะคุณผู้ชมยี่สิบวันต่อมาได้มีการติดต่อตรวจสอบร้านที่สายลับปลอมขึ้นมาบริเวณหน้าหน้าร้านขายสินค้ามือสองตั้งอยู่บริเวณตลาดเมืองแก้วนะคะทีนี้ได้เดินทางไปดูบ้านพักของสายลับที่บริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่สระแก้วจากนั้นก็มีการตรวจสอบบ้านหลังนี้ผ่านแอปพลิเคชัน Line นายเอกพงศ์ก็คือเจ้าของบริษัทเงินกู้โอนเงิน สี่พันสี่ร้อย บาท
ครับ
หักหกร้อยค่าดำเนินการก่อนจาก ห้าพัน ก็เลยเหลือ
อา
สี่พันสี่ร้อย มายังบัญชีของสายลับ แล้วส่งสลิปโอนเงินมาทางแอปพลิเคชันแล้วแจ้งแบบนี้ด้วยว่าเริ่มส่งดอกเบี้ยในวันนี้เลย
ฮะ
เออ
เดี๋ยวนะ เพิ่งได้เงินมานะ
วันแรกก็ให้ส่งดอกเบี้ยกันแล้วล่ะจ้ะ
อ้าว เพิ่งจะหักหักค่าธรรมเนียมอะไรไป
อย่างนั้นเลย หักไปต้องเท่าไหร่นะหกร้อยเออเนี่ยละ
ร้อย แล้วนี่หักดอกเบี้ยต่อเลย
เริ่มตั้งแต่วันแรกแล้วอ่ะโอ้สายลับก็ติดต่อกับนายณัฐพงศ์พร้อมจะมีการส่งเงินกู้รายวันงวดแรกสามร้อยบาทวางแผนซุ่มอยู่บริเวณร้านค้าข้างๆร้านที่สายลับตั้งอยู่ตลาดที่เมืองแก้วนะคะก็ได้พบกับนายณัฐพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์มารอรับเงินกู้งวดแรกเท่านั้นแหละจ้ะถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มนายณัฐพลยอมรับนะคะว่ามาเก็บเงินกู้รายวันกับสายลับจริงๆปล่อยกู้ให้สายลับจ่ายดอกวันละสามร้อยเงินต้น ห้าพัน จ่าย ยี่สิบ วันเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นจักรยานยนต์ก็พบมีนามบัตรเงินกู้ถึงหนึ่งร้อยสิบแผ่นเจ้าตัวยอมรับแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้านายนะอันนี้เป็นลูกน้องนะเป็นลูกน้องให้กับนายเอกพงศ์ผู้ที่โอนเงินให้กับสายลับ สี่พันสี่ร้อย มีหน้าที่เป็นคนกับเก็บเงินเท่านั้นสำหรับการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าดำเนินการจับกุมครั้งนี้ก็อย่างที่บอกค่ะสืบเนื่องมาจากเนี่ยแหละแก๊งเงินกู้ก็ไม่ศึกษาเลยเนาะรถใครเป็นรถใครเอาบัตรที่โปรโมทเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปติดไว้ที่หน้ารถผู้ว่านำมาซึ่งการสืบสวนสอบสวนจนมาพบต้นตอและเข้าไปจับกุมในที่สุดเนี่ยนะคะ
โอ้โห เรื่องของเงินกู้นอกระบบนี่ปราบยังไงก็ปราบไม่หมดจริงๆ แล้วเนี่ยแหละฮะล่าสุดก็เรียกว่าซวยอ่ะเอาบัตรไปแนบหน้ารถผู้ว่าก็เลยโดนทลายกันนะฮะกับแก๊งนี้ตามระเบียบนะท่านผู้ชมครับก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ จริง ค่ะ